คุณอ้อทิพวรรณบอกว่าเชื้อราที่ผิวหนังรักษาเบื้องต้นยังไงนะครับเป็นคำถามที่ที่ดีมากเลย เบื้องต้นเนี่ยต้องไปวินิจฉัยก่อนนะครับว่าเป็นเชื้อราจริงๆเพราะว่า เชื้อรานี่ดูยากนะฮะโรคผิวหนังในน้องหมาน้องแมวเนี่ย มันจะมีความเขาเรียกว่ามีความแปรผันนะครับบางครั้งเป็นเชื้อราก็จริงแต่ว่ารอยโรคที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าเชื้อราในน้องหมาน้องแมวเนี่ยมันจะมีสามตัวด้วยกัน นะครับไม่ได้มีเชื้ออยู่ตัวเดียวนะครับมี ไมโคร Microsporum canis นะครับ แล้วก็มี Microsporum gypseum แล้วก็ Trichophyton mentagrophytes นะฮะ คือเชื้อรามันจะมีอยู่สามชนิดนะครับเพราะฉะนั้นรอยโรคจะไม่เหมือนกันนะฮะคุณอ้อไปไปวินิจฉัยก่อนว่าเป็นเชื้อรา จริงหรือเปล่านะครับข้อแรกกันนะครับทีนี้ถามว่ารักษาเบื้องต้นยังไงที่จริงการรักษาเบื้องต้นมันก็ ไม่มีเนาะมันเป็นโรคผิวหนังนะฮะมันต้องไปรักษาแบบจริงจังเลย นะครับหมายความว่าหนึ่งไปวินิจฉัยก่อนว่าเป็นเชื้อราสอง เป็นเนี่ยจะดูว่าเป็นที่ไหน นะครับเป็นตรงจุดไหนบ้างและเป็นมากน้อยแค่ไหน นะครับ ถ้าเป็นไม่มาก นะฮะเป็นบางจุด แล้วน้องหมาน้องแมวไม่สามารถเลียได้ต้องการใส่คอลล่าบางตัวใส่ได้บางตัวก็ไม่ชอบก็อาจจะใช้เป็นแชมพูไปฟอกหรือครีมสำหรับรักษาเชื้อราไปทาก็ได้ แต่อย่าลืมว่าในน้องแมวเขาเลียนะฮะเพราะฉะนั้นการทาต้องเลียไม่ถึงอ่ะเพราะว่าถ้าเลียถึงเนี่ยตับไตไปหมดนะครับเพราะว่าใน เชื้อราเนี่ย ยาที่ฆ่าเชื้อราเนี่ยมันจะมีผลกับตับค่อนข้างสูงมากเลย นะครับเพราะฉะนั้น ต้องดูสภาพของน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับถ้าเป็นเยอะทั้งตัวนะครับอาจจะจำเป็นอาจจะต้องตัดขนสั้นด้วยไหม นะครับเพื่อให้การฟอกแชมพูหรือการทายาเนี่ยมันโอเค แล้วเชื้อรารักษานานนะครับไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม เดือนเนี่ย นะฮะแต่ต้องเป็นเชื้อราจริงๆนะแต่ว่ามันจะมีเชื้ออยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเชื้อราแต่ว่าไม่ใช่ก็คือเชื้อยีสต์นะครับเกิดจากยีสต์นะครับมาลาซีเซียพวกนี้ รักษาก็จะเหมือนเชื้อราการรักษาจะคล้ายๆกันแต่ว่าความยากง่ายมันจะต่างกันนะครับคือพูดตรงๆนะว่าเชื้อโรคพวกนี้ที่จริงมันอาจจะไม่ใช่สาเหตุเริ่มต้นก็ได้นะครับเมื่อที่น้องหมามีเชื้อราขึ้น นะครับมีเชื้อยีสต์ขึ้นเนี่ยเราต้องหันกลับไปมองเรื่องของสุขภาพแล้วว่า อะไรที่ทำให้น้องหมามีภูมิคุ้มกันที่ต่ำลงแล้วก็ทำให้เชื้อพวกนี้มัน overgrowth ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ นะครับปกติมันจะไม่ค่อยเป็นสาเหตุเริ่มต้นนะครับมันจะเป็นเศษแทรกซ้อนที่ตามมานะครับจากภาวะที่ผิวหนังของน้องเนี่ยไม่ดีเช่น ขาดโปรตีนนะครับกินข้าวคลุกตับ กินข้าวคลุกโครงไก่อย่างเงี้ยโปรตีนเริ่มไม่พอผิวหนังเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาบน้ำแล้วไม่ได้ไดขนมีความชื้นสูง นะครับหรือว่าปล่อยให้ขนพันกันเป็นสังฆตังอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีประเด็นที่ค่อนข้างเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น หมอขอสรุปนะครับว่าในเรื่องของโรคผิวหนังนี่ไปวินิจฉัยก่อนนะฮะว่าเป็นอะไรนะครับสอง ถ้าเป็นเชื้อรานะครับมันมีวิธีหนึ่งหมอลืมบอกไปก็คือการใช้วัคซีน นะครับฉีด วัคซีนเนี่ยจะใช้ในการป้องกันก็ได้นะครับหรือว่าใช้ในการรักษาก็ได้ซึ่งตัวนี้เป็นยาที่ดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่เป็นแมวแล้วเรา หรือว่าเป็นหมาแล้วเป็นเยอะไม่ต้องการไปทาเนาะน้องชอบเลีย ไม่ต้องการฟอกแชมพูมากนะครับก็ใช้การฉีดวัคซีนซึ่งในแมวเนี่ยปรากฏว่าได้ผลดีมากรวมทั้งในน้องหมาด้วยนะครับการฉีดวัคซีนเชื้อรานะครับ ได้ผลดีมากนะครับฉีดประมาณสักอย่างน้อยสามเข็มนะฮะติดต่อกันนะครับก็ หายนะฮะแล้วก็ฉีดซ้ำปีละครั้งนะครับก็จะไม่กลับมาเป็นอีกเพราะฉะนั้น ในน้องหมาน้องแมวที่เป็นเชื้อราต้องเข้าใจก่อนว่าน้องจะมีความผิดปกติอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้ผิวหนังมันเซนซิทีฟ นะครับหรือว่ามันอ่อนแอต่อการที่จะติดเชื้อได้ง่ายกว่าน้องหมาน้องแมวที่ไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นไม่มีเลยนะครับไปวินิจฉัยให้ตรงแล้วก็ดูว่าจะต้องแค่ทายานะครับแค่ฟอกแชมพู หรือจะต้อง ฉีดเป็นวัคซีนเข้าไปนะครับเพื่อช่วยในการป้องกันแล้วก็รักษามันก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง นะครับแล้วก็ความรุนแรงของน้องที่เป็นแล้วก็ชนิดของเชื้อราด้วย นะครับเพราะว่าวัคซีนเนี่ยถ้าเป็นหมอไม่แน่ใจว่าเป็น Trichophyton หรือเปล่ามันอาจจะหรือว่า Microsporum gypseum เนี่ยอาจจะไม่ได้ผลนะครับต้องเป็น Microsporum canis หรือว่า Trichophyton mentagrophytes จะได้ผลอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยต้องกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวินิจฉัยให้ได้ก่อนเชื้อราไม่มีตัวเดียวนะ นะครับเชื้อราไม่ได้มีตัวเดียวมีหลายตัวนะครับ